สวัสดีค่ะ รีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ iPad Pro สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ อ่า อันนี้เป็นตัวชาร์จเก่าของ iPad Pro สิบเอ็ด นะคะ ตัวที่เสียนะคะ นี่นะคะ ซึ่งมันชาร์จเข้าช้ามากนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จหลวมนะคะ ติดติดดับดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบชาร์จเข้าไปนะคะ มันจะหลวม มันจะไม่เข้าเลยนะคะ เราต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะเข้านะคะ อ่า เดี๋ยวดูตัวเก่านะคะ อันนี้เป็นตัวเก่า อ่า ส่วนตัวใหม่จะอยู่ในตัวเครื่องนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตัวชาร์จจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวใหม่ที่ทางร้านใส่เข้าไปนะคะ จะอยู่ในตัวเครื่องแล้ว เดี๋ยวจะลองชาร์จไฟดูนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่ไปเนี่ย จะสามารถชาร์จได้ไหม นะคะ นี่นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ นี่ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้ ชาร์จเข้านะคะ หลังจากเปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่เข้าไป มันก็จะแน่นขึ้นนะคะ ไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันก็ชาร์จเข้านะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ